รูปนี้เอลินรู้จักไหมคะ
ที่ไอ้ยังไม่ชอบเหมือนก็ไม่ชอบ
อาแจ่มไม่ชอบมามีไม่ชอบหูเอาอย่างนั้นเลยเหรอลูกเขาอยู่มา8
มามีไม่ชอบ
ปียัง
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ เฮ้ยมีคนแย่งปิ้วอ่ะทุกคนวันนี้
เปลี่ยนเจ้าของช่องเหรอถ้าจะช้าขนาดนี้แจ่มใส
นี่คือใครคะเนี่ย
เอลิน
เอลินค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมใบ้คำค่ะทุกคน
ใครใบ้
เอลินเป็นคนใบ้
เอลินเป็นคนใบ้
ใช่เอลินกี่ขวบคะเนี่ย
3 ขวบ
3 ขวบเราจะให้เด็ก3 ขวบเป็นคนใบ้ซึ่งเรากับพี่อั๋นจะแข่งกัน
แล้วจะทายถูกกันไหมเนี่ย
ไม่รู้
ปกติที่เขาเล่นกันทั่วๆไปนี่เขาใช้คนมีวุฒิภาวะระดับปริญญาตรีปริญญาโทยังไม่ถูกกันเลย
ก็ต้องดูว่าใครจะเก่งกว่ากันระหว่างอาแจมกับลุงอ่านเอลินว่าใครจะชนะ
หน้าตามันบ่งบอกว่าใครฉลาด
เดี๋ยวคอยดู มาเราจะมีกันคนละ5รูปภาพนะคะ
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นคนหารูปภาพมาให้
ใช่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเอลินจะรู้จักรูปนั้น
คนที่เป็นคนถือภาพนั้นจะต้องถามเอลินก่อนว่ารู้จักไหมถ้าเอลินตอบรู้จักปุ๊บเริ่มเลย
โอเคถ้าเอลินไม่รู้จักก็บอกไม่รู้จักโอเคไหมคะไป โอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟโอ้ยตีเลย <laughs> นี่รูปแรกอ่ะอันนี้เอลินรู้จักไหม
ตัวสีขาวที่เป็นมีหนวด เอลินชอบ
ปลาหมึก
ตัวสีขาวที่เป็นหนวด
ไม่ใช่เหรอตัวสีขาวมีหนวดและอะไรอีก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 อะไรอีก
ใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
มันเป็นของเอลินที่น่ารักแล้วมันอยู่ในตุ่มต่อตาลิโอ
อยู่ในกลุ่มของซานริโอตัวสีขาวมีอะไรนะมีหนวดมีโบเหรอคิตตี้ อ๋อ ตัวสีขาวมีหนวดมีโบสีแดง คิตตี้ ต่อไปให้พี่อ่านมาเล่นค่ะเอลินรู้จักอันนี้ไหมคะ
มีเขามีสีเลวาที่ไอ้จังชอบ
มีเขามีสีเรนโบว์ที่อาแจมชอบควายธนู
โอ้โห
ไม่ใช่หรอมีเขาสีเรนโบว์มีคำใบ้อีกไหมมีคำใบ้อีกไหม
มันน่ารักแล้วสดใสแล้วมันอยู่คู่กับเรนโบว์สีรู้เต็มตัวเลย
มันน่ารัก
สีลุ้งเต็มตัวพี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่ออกอะ
ที่อาแจ่มชอบ
สีลุ้งเต็มตัว
ใช่มีเขา
มีเขาควายสักเหรอ อะไร
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นตัวสีลุ้งเหรอ สีขาวไม่ใช่เหรอไหนเอารูปมาดูซิเอารูปอะไรมาให้เนี่ย
ตัวสีขาวมีเขา
อ๋อ มันตุ๊กตา
ไป
ได้อย่างนี้ได้ปะ
ได้
ได้ ได้
ต่อไปตาเราค่ะทุกคนเอลินใบ้เก่งมากเลยแต่คนที่ไม่เก่งอ่ะคุณลุงอ่านแน่เลยเนาะ
ไม่ใช่ไอ้แจ่ม
อ้าวใครอ่ะอ้าวรูปต่อไปค่ะทุกคน
โดนแน่อันเนี้ยอ่ะไอเลนรู้จักอันนี้ไหมลูก
เนี่ย
รู้จักไหม
รถไฟ
โอเคเอลินรู้จักรถไฟ
รถไฟ ปูน อ้าวงั้นเราตอบได้ป่ะรถไฟ
โอ้ยไม่ได้ เอลินรู้จักไหมลูก ใบเลย
ตัวที่มันมีตัวนั้นที่ลูกอันชอบแล้วที่ลูกอันตอนนั้นนั่นเลยอ่ะ ที่มันมีปีผับผับผับ
ไก่
สองพยางค์ไก่คำหนึ่งอีกพยางค์หนึ่ง
ไก่ย่าง ไก่ย่างเหรอไก่ย่างเหรอ และตัวที่เอลินพูดถึงนะคะทุกคนคือตัวนี้ <laughs> ใช่ไหมคะ นี่ไงไก่อุ้ยเราเดาถูกเลยนะ
โอ้ย ไอไก่ขน
ตาพี่อั๋นค่ะต่อไปเอลินรู้จักอันนี้ไหมคะ
รู้จักไหมลูก
จ้ะ
มา
ที่เขียนหน้าของมัน
ที่เขียนหน้าของมามีเหรอ ที่เขียนหน้าของมามีปากกา ยังไงอีกมีคำใบ้อีกไหม
มันเป็นสีขาวขาว
สีขาวขาว
สีขาวๆนุ่มๆ
ลิควิดเหรอ ลิควิด เฮ้ย สีขาวนุ่มๆ
สีขาวนุ่มๆ
เขียนหน้ามีอีกไหมมีคำใบ้อีกไหม
มันสีขาวเลยอ่ะ
มันสีขาวหมดเลยโฟมล้างหน้าเขียนหน้าเหรอไม่ใช่ดิใครจะเอาโฟมล้างหน้ามาเขียนหน้าไว้บ้าเอ้ยแปรงแต่งหน้าเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
สีขาวหมดเลย นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลา
อะไรอ่ะ สีขาว ดูได้ยัง
ดูได้แล้วสีขาวมามีใช้แต่งหน้า <laughs> คัตเติ้ลบัด
cotton bud มันเอาไว้แคะหู
ไม้ปัดผม
มันเอาไว้แคะหูลูกแคะหู
ผู้ห ญิงเขาเอาไว้เช็ดใต้ตา
เอ้าเหรอ
ใช่
อะไรวะ
เอาไปเลย ต่อไปตาเราค่ะทุกคนพี่อ่านยังทายไม่ถูกสักข้อเลยอะลูกอ่านเก่งไหม
ไม่จริง
ไม่เก่งเลย ใครเก่งใครเก่ง รอดูซิว่าคำใบ้ต่อไปคืออะไร
เอาไปถือ
อ่ะอันต่อมาอันนี้เอลีรู้จักไหมคะ
ตัวที่ลูกอ่านชอบแล้วมันแตนดัดตีเหมือนชิตตี้ตีได้แต่ไม่ใช่นะ
ชอบอีกแล้วเหรอ ชินจัง ชินจังปะ
ใช่
ตัวที่ลุงอ่านชอบแล้วมันเหมือนคิตตี้เป็นสีแดงแต่ไม่ใช่นะก็ตัวที่เราชอบเป็นสีแดงแล้วชินจังเย้
ตอนนี้ลุงอ่านเริ่มสงสัยแล้ว
ว่า
นี่เราไม่ถูกกันหรือเปล่าใบคือ cotton bud แคะหูก็เอาไปเขียนตาแกล้งลุงอ่านเหรอ
มา
ยังไม่ถูกเลยตะข้อเอลินช่วยลุงอ่านหน่อยสิ
รูปต่อไปอ่ะอันนี้เอลีรู้จักไหมคะ
รู้จักไหมคะ
ที่ยายชอบแล้วมันเดี๋ยว
ที่ยายชอบแล้วเป็นสีชมพู
พ่อขอไอรินชื่อ
ชื่อห้องของเอลิน
ชื่อห้องของเอลินดอกกุหลาบ ไม่ใช่เหรอชื่อห้องของเอลินชื่อห้องของเอลิน
เอลินใบ้อีกใบ้อีกใบ้อีก
ห้องอะไรลูก
ใช่
โอ้โห
อ๋อชะ
ชะอำชะโนด
ซากุระ ไม่ใช่ชะเป็นดอกไม้ไหม
เป็น
เป็นดอกไม้ชื่อห้องของเอลินเอลินเคยบอกอยู่ว่าเอลินอยู่ห้อง
หนึ่งครับ
1/3 ห้องดอกชะ ชะอมเหรอ โอ้ยชบา
ชบา
เชื่อแบบว่าดอกไม้ชนิดนี้ลืมไปนานแล้วทุกคนว่ามันคือดอกชบา
แต่เอลีรู้จักอะดอกชบา
โอ้เก่งอะ
ผ่านมา3 ข้อพี่อ่านเพิ่งถูก1เองอะ
อาจารย์จะเก่งเกินไปแล้วต้องโดนต้องโดน
อะไร
ต้องโดนลุงอ่านแกล้งอะดิ
ไม่โดน
อ๋อไม่โดนลุงอ่านใจดีใช่ไหมลุงอ่านจะเอารูปง่ายๆให้แจ่มใช่ไหมคะโอเค หลานพูดขนาดนั้นแล้วอ่ะก็ต้องรูปง่ายๆเนอะ
มันง่ายมาทุกอันแล้วมะ
อ่ะรูปต่อไปนะคะอันนี้เอลินรู้จักไหมคะ
รู้
หรือ
อันที่เอ็นมีเป็นว่าว
เป็นว่าว
เป็นว่าวเก็บมาเลยครับเป็นว่าว
รูปนี้เอลินรู้จักไหมคะ
เหมือนเนยนะแต่ไม่ใช่มันตกลงได้
ลูกโป่ง ห่วงยางห่วงยาง หลานเราใบ้เก่งมากเอลินใบ้เก่งมากใช่เขาตอบได้ทุกอันเลย
จริงเหรอ หรือเพราะเราไม่ได้อยู่ในชีวิตเอลินเหรอดอกชบาเลยยังไม่รู้เนี่ย
<laughs> มาต่อไปตาพี่อั๋นค่ะทุกคนฮะ
ถามจริง ดอกชบาเมื่อกี้ที่เอามาให้ทายอ่ะถ้าเอลินพูดปุ๊บรู้ทันทีเลยป่ะ
รู้
โอ้โห มา
รูปนี้เอลินรู้จักไหมคะ
รู้จักไหมคะ
ตัวที่ไอ้ยังไม่ชอบตัวที่เหมือนก็ไม่ชอบ
อาแจ่มไม่ชอบมามีไม่ชอบหูเอาอย่างนั้นเลยเหรอลูกเขาอยู่มา8
มามีไม่ชอบ
ปีแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหม อาแจ่มไม่ชอบมามีอีกไหมมีอีกไหมคำใบ้มีอีกไหม
ตาตาจับบ้าไม้คนที่ชอบตัดตัดมาก
ตาตากับป้าไหมชอบมาก
ชอบจับมาก
ชอบจับมากแต่ว่าสองคนนี้ไม่ชอบ
ตัวมันมีตาตีขา
อุ้ย
อ๋อสีขาวรู้แล้วรู้แล้ว
อุ้ย อะไรอะไรอะไร
รู้แล้ว จิ้งจก
ใช่
ใช่จิ้งจกไหมเขาอยู่มา8 ปียัง8 ปีอาแจ่มกับปามีไม่ชอบ
โอ้ย ข้อต่อไปดีกว่า เราว่า5 ข้อไม่พอมันนะเอ๊ะนี่สนุกไหมคะเอาต่อไหมโอเคไฟเอ้ยโอ้ยไฟแรงไปหน่อยหงายหลังรูปต่อไปอะไรดีเนาะ รูปต่อไปรูปนี้เอลีรู้จักไหมคะ
นี่จ้ะอาแจมไปถ่ายคลิปแต่เพื่อนมา
อาแจ่มไปถ่ายคลิปกับเพื่อนมา
เขาบอกหมดแล้วเขาบอกหมดเกลี้ยงเลย
อะไรอ่ะรูปคือ อ้าวนี่อาแจ่ม <laughs> เดี๋ยวโชว์รูปเรา
ใช่ กะจะให้แบบไอ้นี่เลยโอ้ยบอกไหมเนี่ยมันแหละ
และชุดเนี้ยเราไปถ่ายคลิปกับเพื่อนมาจริงๆด้วยนี่ FC ตัวยงของช่องแจ่มใสเลยนะคะเนี่ย รูปต่อไปนะคะเอลินเฮ้ยเอลินหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ <laughs> เอลินรู้จักไหมคะ
หลานน่ะเราชอบอยู่กับคนให้แล้วหลานนะ
โอ้ยคลินิกทำฟัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ลึกกว่านั้นลึกกว่านั้น
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอีกอะไรอีกมาถูกทางแล้วใช่ไหมคลินิกทำฟันทำฟันใช่ไหม
อาจารย์ไปเป็นลายตีลายตี
อ๋อ เหล็กจัดฟัน ที่อาแจมใส่เป็นหลายสีหลายสีเหล็กจัดฟันค่ะทุกคนอุ๊ย
เฮ้ยนี่ยากแล้วนะ
เก่งมากเลยอะ
อะไรกันนักกันหนาวะเอลินช่วยลุงอ่านเยอะๆหน่อยตอนนี้ดูโง่มากเลย
อ่ะ เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ดูโง่มากเลย
รูปนี้ง่ายแล้วนะถ้าลุงอ่านไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
โอ้
อันนี้เอลินรู้จักไหมคะ
รู้จักไหม
เอ็งชอบ
เอลินชอบ
แปลตลอด
โอ้โหแปลงตลอด
แปลงตลอดเลย
โอ้โหเอาคืนมาเลย รูปเมื่อกี้สงสัยง่ายไปอ่ะ อ่ะรูปนี้เอลินรู้จักไหมคะ
รู้จักไหมครับ รู้จักงั้นลุยเลย
เที่ยวมา
ไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวมา
ที่มันเป็นน้ำอ่ะ
ที่เป็นน้ำ
เหมือนน้ำเปล่าอ่ะ
เหมือนน้ำเปล่า
แต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่
น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู
ไปเที่ยวมา
เค็มมาก
ไปเที่ยวมา แล้วเค็มมากน้ำทะเล
ใช่ใช่ทะเลให้ก็ได้อะให้ก็ได้
โอ้
ให้
ย
เก่งจังเลย
เหมือนน้ำเปล่าแล้วเค็มมาก แล้วทำไมตอบน้ำส้มสายชูวะ
รูปต่อไป
นี่
เอลีรู้จักไหมคะ
จากอันที่เป็นโบโบแต่ไม่ใช่โบโบค่ะมันไม่ชอบใส่
เดี๋ยวอันที่เป็นโป๊แต่ก็ไม่โป๊แต่ก็หม่อมมีชอบ ชุดชั้นในปะ
ไม่ใช่
ชุดว่ายน้ำ
ไม่ใช่
บิกินี่ทูพี อ๋อหม่อมีชอบใส่แต่เดเดเด ดีไม่บอกเจ็บชอบใส่
และดีมากที่ไม่บอกว่าลุงอ่านชอบดู เฮ้ยมันจะเกินไปแล้ว
อ่ะอันนี้เอลินรู้จักไหมคะ
มันชอบใส่วันวันแล้วไอ้อย่างนั้นก็ใส่ยายชอบใส่
มามีชอบใส่บาตรนะลูก
ทุกคนชอบใส่ ไม่
ทำบุญ ตักบาตร ชอบใส่เหรอ
ใช่มามีชอบใส่อาจารย์ชอบใส่ยายายชอบใส่
ขอคำใบ้เพิ่มเติมลูก ไป
โอ๊ย
เก่งมากๆลูกเก่งมากๆต้มหู
โอ๊ ย โอ๊ย
<laughs> แว่นตาแว่นตา
ใช่ โห
โอ้ ไอ้ถ้าบิกินี่ยังได้อะต้องเจอของเด็ด
หุยมีของเด็กกว่านั้นอีกเหรอแต่แดแดแด
ลูกต่อไป โดนแน่อันเนี้ย
อันนี้ไอรีนรู้จักไหมคะ
รู้จักไหม ใบ้เลยมา
มันคืออะไรเนี่ย
ไอแจม
จ๋า จ๋า
ไอแจมในจอ
ฮะ อาแจมในจอเหรอ
อันนี้อาแจมชอบไหม
ไอแจมเอง
อาแจมเองอ้าว
ไม่สำเร็จว่ะเฮ้ย ไม่สำเร็จว่ะเฮ้ย
เอลินพยายามจะกระซิบว่าอาแจมอาแจมเนี่ยอาแจมเองอาแจมไง
ไป
รูปนี้เอลินรู้จักไหมคะ ไม่รู้จักว่าแอด
เอลินไม่รู้จักเหรอ
ไหน ไปดีกว่าไปดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสรุปว่าใครชนะคะ ลุงโอ้โห ลุงอ่านตอบไม่ถูกเลยนะ
ถูก
อ๋อถูกและอาแจมถูกไหม
ไม่ถูก
โอ้ไม่ถูกเลยค่ะ
สรุปคือเกมนี้ไม่ใช่ว่าใครชนะต้องตอบถูกต้องแต่ตอบถูกใจว่า
ใช่อ๋อ ลุงอ่านถูกใจ
ถูกต้อง
อ๋อถูกต้องตกลงถูกต้องหรือถูกใจ
ถูกใจบ๊ายบายไฟหน่อยเนี่ย
บ๊ายบาย โอ้
ไงล่ะ
เลีย อ่ะเลียไหมเอ้ย